สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปรับลุคปลุกความสำเร็จค่ะนี่ครูอ้อนะคะ
มินดี้ค่ะ
ค่ะก็มาพบกับท่านค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะวันนี้นะคะ
ค่ะ
คลิปให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เราจะพูดถึงในเรื่องของเราต้องคิดก่อนคิดคือคิดก่อนแต่งเนาะ
ใช่
คิดนะเหมือนปรับทัศนคติของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาปรับปรุงอะไรบ้างในคลิปที่แล้วนะคะมีเรื่องของการติดขนตา
ค่ะ
การแต่งตาและล่าสุดนี่มินดี้ก็ทำให้ครูอ้อเห็นไหม มีตาชั้น
ติด มีชั้นตา
ติดแค่ติดสติกเกอร์เองเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะนี่ไม่ได้ชมนะชมสติกเกอร์
<laughs>
นะคะค่ะคลิปนี้ค่ะ
เทคโนโลยี
คลิปนี้ค่ะก็จะตอบคำถามนะคะของน้องคนหนึ่งว่าแต่งหน้ายังไงไม่ให้ร้ายค่ะ
ก็สำคัญที่ สีดำบนตาอาจารย์ว่า สีไหนดูร้ายที่สุดถ้า
สีดำร้ายทีนี้ครูอ้อบอกก่อนว่าถ้าแต่งหน้าไม่ให้ร้ายเนี่ยนะเอาคิดก่อนคือคนน้องคนนั้นเนี่ยต้องคิดดีๆก่อนนะ
ค่ะ
ห้ามคิดลบเลยใส่พลังดีๆ
ค่ะ
ทำความคิดของเราให้สดใสจิตใจเราไม่ขุ่นมัวใบหน้าเราก็ไม่ขุ่นมัวอันนี้เอาก่อนเลยนะคะทีนี้ต่อไปเราก็จะเรียนรู้อิทธิพลของสี
ค่ะ
นะคะ สีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้แรง
ค่ะ มาเริ่มเรื่องเกี่ยวกับ
สีดำหรืออะไรสีเอาสีอะไรดีอะที่จะต้องแต่ง
หน้าใช่ไหมคะ หนึ่งนะคะ
ค่ะ
คิ้ว
ค่ะ
ถ้าเราบวกคิ้วไปสีดำอาจารย์คิดว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างคะ
ดุไหม
ดู
ดุเนาะ
ดุดันสีดำอะมาหมายถึงความดุดันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ ดวงตาของเราสีอะไรคะ
สี
ดวงตาอะของอาจารย์ออกน้ำตาลน้ำตาลออกน้ำตาลเข้มเข้ม
น้ำตาลน้ำตาล
เราอะเอาคิ้วอะไปแนไปอิงสีอะกับผม เห็นไหมคะ
แล้วนี่ผมสีม่วงทำไงล่ะก็ต้องทำคิ้วสีม่วงเหรอ
อ๋อฐานผมด้านหลังค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อยังพอได้
น้ำตาลเข้มเป็นโอ๊กก็ได้โอ๊กเข้มๆนะคะ
ก็เอาทำ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ เอา basic อิงไปกับผมฐานผมทั้งหมด
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นสีดำเลย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าเขียนดำไม่ได้แต่ว่าต้องมีอ่อนเข้มหางอาจจะดำสุดแต่หัวไล่สี
ไล่สีเนาะไล่สีค่ะ
ค่ะ
แล้วไปเปลี่ยนสมมติว่า เราใช้ ดินสอเขียนคิ้วเขียนตาสีดำเข้มเปลี่ยนสีซะค่ะนะคะมันก็จะทำให้ความร้าย
ใช่ มันลดลง
ดูแต่จริงๆความร้ายอยู่ที่วิธีคิดแล้วก็การกระทำของเรานะคะ
อันนี้ แต่สีหนึ่งที่จะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะก็คือสีขอบตากรีดอายไลเนอร์
ค่ะ ค่ะ ควรเป็นสีอะไรคะ
ดำสนิทค่ะ
อ๋อค่ะ
เหตุผลที่เราต้องใช้สีดำสนิทอะเพื่อที่เราต้องการที่จะให้เห็นว่า คนที่เราดูคนที่เขาดูตาเราอะ เริ่มขอบตาเรามาจากตรงไหน ก็คือสีดำอ่ะเป็นการบอกว่าตรงนี้หน้าตาแล้วก็ดวงตาดำอยู่ตรงนี้
คือเน้นเรียกว่าเน้นความคมชัดของเส้นตาอะไรอย่างประมาณนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ พอเราเน้นต้องเป็นดำสนิทนะคะถ้าไปซื้อยี่ห้อไหนแล้วดำไม่สนิทอ่ะอย่าใช้หรือว่าดำแล้วลอกแล้วหลุดอ่ะก็อย่าใช้เพราะว่ามันจะส่งปัญหาระหว่างวัน
แต่โดยส่วนใหญ่ ดินสอเขียนตาก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วเนาะเขาจะทำให้เป็นสีดำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เลือกที่แบบกันน้ำนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยลองดูสิคะว่าขนตาเนี่ยมีผลต่อ ความดุไหม
อ่า
ตาเนี้ยฝั่งเนี้ยดูตาหวาน
อันนั้นน่ะสิเอาพอติดขนตาแล้วตาหวาน
พอเรายิ้มเห็นไหมคะ
เพราะว่ามินดี้ยิ้มไงแต่ถ้าไม่ยิ้มก็ร้ายนะอาจจะร้ายไหนทำหน้าแบบรำคาญสิคิดว่ารำคาญมากอะไรเงี้ย เบื่อมากเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีหนึ่ง นะการติดขนตาก็ไร้ความหมายเนาะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงเนาะเพราะฉะนั้นก็ติดขนตาสวยๆแต่งตาสวยๆแล้วก็คิดดีๆนะคะค่ะ
เสร็จแล้วพอเราติด มันเป็นองค์ประกอบรวมค่ะตาร้ายไม่ร้ายอ่ะเมื่อกี้อาจารย์จากภายในก็คือเรื่องจิตใจใช่ไหมคะ
ใช่
คราวนี้จากภายนอกหนึ่งนะคะเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าสีคิ้วไม่ควรเป็นสีดำสีขอบตาหรือกรีดอายไลเนอร์เป็นสีดำเข้มสนิทนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงเป็นเทคนิคแบบ คือขนาดเป็นแอร์รุ่นพี่ยังต้องเดินมาถามว่าทำยังไงตาถึงแบบ ดูสว่างสดใสเดี๋ยวพี่ขอเช็คนิดนึงว่าเอาอุปกรณ์มา
อ่า ได้แล้วระหว่างนี้เดี๋ยวครูอ้อเล่าให้ฟังหน่อยเคยมีน้องคนนึงมาปรึกษาครูอ้อน้องคนนี้ก็ดูเป็นคนที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดจาดีแต่ว่าคนก็จะคิดว่าน้องคนนี้เป็นคนที่ร้ายค่ะนะคะ ทีนี้ก็เลยครูอ้อก็เลยแนะนำว่าดูน้องก็ดูน่าดูเป็นคนคิดดีแล้วแหละแต่ทำไมดูร้ายก็ ดูว่าน้องเขาแต่งตาเนี่ยเขาเขียนตาเฉียงขึ้นไปอะ
อ๋อตาเฉียง
ตาเฉียงแบบเหมือน แบบเหมือนเปรี้ยวอะ
ค่ะ
แต่มันกลายเป็นร้าย
ค่ะอาจารย์
ก็วันนั้นก็เลยบอกว่าให้ลองเปลี่ยนวิธีการเขียนตาใหม่ แต่เราก็แนะนำไม่เป็นหรอกนะตอนนั้นไม่ได้เจอมินดี้นะคะ พอเขาเปลี่ยนวิธีการเขียนพอเขาเปลี่ยนวิธีการเขียนตาใหม่
ก็คือ
เขาก็ดูไม่ร้ายนะอิทธิพลของการแต่งหน้าจริงๆเนาะ
ใช่
ค่ะ
คราวนี้ วันนี้มีวัสดุเสริมมา2อัน อันนี้เขาเรียกมัสคาร่าคิ้ว
อ๋อค่ะ
คราวนี้ปัดเขียนคิ้วธรรมดาแล้วใช่ไหมคะ แล้วไม่ปัดมัสคาร่า มันก็คือคิ้วอะฐานคิ้วก็ยังเป็นสีดำอยู่
อืมอืม
คราวนี้เราจะลบความ เข้มออกไป เหลือความละมุนเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามินดี้จะใช้เบอร์อ่อนสุดในการปัดขนคิ้วแล้ว
อืม ค่ะ
คนที่นั่งอยู่ข้างๆรู้สึกยังไงบ้าง
อืม อันนี้เรากำลังพูดถึงในเรื่องของว่า แต่งตายังไงไม่ให้ร้ายนะคะ เดี๋ยวเราต้องแต่งความคิดก่อนนะคะ อันนี้ก็กำลังเอาเขาเรียกว่านำมัสคาร่าสีอ่อนนะคะมาปัดไป
ใช่
คือปัดเพื่อลดความเข้มของสีคิ้วของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มินดี้นี่คิ้วสวยนะไม่ได้เขียนเองหรือว่าไปทำคิ้วถาวรเลย
ไม่ได้ทำคิ้วขาวอะค่ะคิ้วแบบ
โอ้เขียนเอง
เขียนเองทุกวันค่ะ
เขียนแล้วได้อย่างนี้เลยเหรอเก่งมากเลยนะนี่เวลาเขียนคิ้วก็ไม่เคยเท่ากัน
ใช่ค่ะ อ๋อมันไม่เท่าแล้วมินดี้ก็ไม่เท่ากันเลยค่ะทุกวันแต่ว่า
จริงจริงๆเป็นคนคิ้วตกแล้วก็น้องสาวดรเอมเนี่ยเขาก็สอนว่าให้เอาคิ้วให้เอาให้ไม่ให้หนาไม่ให้หนาไม่ให้ตกนี่เขาก็สอนมาแล้วนะแต่เราก็ไม่ค่อยจำ
ค่ะ อืม
แล้วทำได้มากสุดก็แค่นี้ขี้เกียจ แต่ต้องเริ่มขยันขึ้นแล้วพยายามทำตาอย่างนี้ไม่ต้องไปทำศัลยกรรม
อ่อนรู้สึกอ่อนไปหนึ่งระดับ
เปลี่ยนแปลงอ่อนอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงอืมอืม
คราวนี้พอเราลดคิ้วลงไปอ่ะ อันเนี้ยใช้เบอร์อ่อนสุดเท่ากับลดไป2ระดับ แต่อันเนี้ย เป็นเข้มถ้าเข้มอ่ะต้องการความคม
ค่ะ
แต่ว่าไม่ให้ความดุนะคะก็คมขึ้นมา
อืม
ทีเนี้ยอ่อนลงไป2ระดับอ่ะ เหลือแต่ตาเป็นที่เป็นสีดำละตอนเนี้ย
ค่ะ ตาก็เด่นเลยนะ
มันก็จะแบบ อันเนี้ยมันจะทำให้คนรู้สึกแบบว่าเปลี่ยนเลยแบบว่าแต่งหน้าแต่งเหมือนเดิมทุกวันแต่ถ้าวันไหนทามัสคาร่าคิ้วอ่ะ คนจะต้องเดินมามอง
ความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไป
มันมีอะไรมันเขาจะต้องพูดอย่างนี้นะคะมันมีอะไรแปลกไปสักอย่างหนึ่ง
แต่ว่าแค่ปรับเหมือนปรับสีนะนี่อิทธิพลของสีเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยดูสิ
ค่ะ
ดูกล้องนี้อาจารย์
นะ ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะมินดี้เป็นอะไรข้างหนึ่งเนี่ยสาธิตการติดขนตาไว้อีกข้างหนึ่งสาธิตการติดสติกเกอร์ที่ตานะคะแล้วก็มีการสาธิตการทำให้คิ้วอ่อนลงหน้าก็จะดู soft ลงค่ะนะคะ
เนี่ยค่ะครบแล้วองค์ประกอบวันนี้คือ ถ้าวันไหนมินดี้มีงานที่ต้องใส่ชุดเต็มเช่นชุดไทยชุดพิธีการสีขาว
อ่า ค่ะ
ชุดที่เป็นยูนิฟอร์มอะค่ะ
ค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะเต็มที่ไปเลยแบบนี้ แต่ถ้าอย่าง
อืม มันก็ไม่ได้ดูเยอะนะคะมันก็ไม่ได้ดูเยอะ
ใช่อย่างงานสายการบินอ่ะเขาจะไม่ให้ติดขนตาปลอมก็ไม่ต้องติดขนตาปลอมแค่ปัดมัสคาร่าให้ แต่ว่ามัสคาร่าคิ้วกับหนังตายังติดได้อยู่ก็ติดเถอะค่ะ
อืมก็
เพราะว่ามันต่างกันจริง
อืมก็เป็นการแก้ปัญหาว่าความบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะคะเอาละค่ะ
ๆ
วันนี้มีอะไรอีกไหม
อันนี้ อืม
คลิปนี้หมดแล้วเนาะ
คลิปนี้หมดแล้วสำหรับ
คลิปนี้หมดแล้ว
ติด
อันนี้คลิปนี้หมดแล้วสำหรับ YouTube นะคะ
ทำยังไงให้ไม่ดูร้าย
สำหรับท่านใดที่สำหรับท่านที่ติดตามเราสองคนทาง YouTube นะคะก็ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะเราก็จะมาทั้งแต่งใจแต่งกายนะคะต้องแต่งความคิดของเราก่อนนะคะแล้วค่อยแต่งหน้าค่ะนี่สำคัญมากค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ วันนี้เราจะพูดในประเด็นเรื่องดวงตาเป็นหลักเลย
นะคะ ดวงตาเลยนะคะแล้วก็ มี eye contact ก็คือมีการประสานตานะคะวิธีการประสานตาแล้วก็จริงๆเนี่ยยุคนี้เป็นยุคของหน้ากากค่ะนะคะเราแทบจะคนจะไม่ค่อยเห็นรอยยิ้มแล้วละค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกยิ้ม
อืม อ่ะ
สบตาเขานะคะแล้วก็ฝึกยิ้มทางสายตานะคะ
เห็นไหมคะ
นะคะ ยิ้มยังคะยิ้มยัง
ตาเรายิ้มเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะตาเรายิ้ม
เหมือนตาเราตาเวลาเรายิ้มเดี๋ยวนะ นี่ไม่ยิ้มนะ
เอาลอง
อ๋อตรงนี้มันชึ้งขึ้นมานิดนึง
ไม่สิมันแววตาอุยตาย
อ๋อแมวตาใช่ไหมคะ
แววตามีภาพหลุด ช่างมันเถอะเอาปล่อยไปก่อน ลองยิ้มอ่ะลองไม่ยิ้มลองคิดสิลองคิดสิว่าอู้น่าเบื่อนะวันนี้ลองคิดแค่ว่าน่าเบื่อเนาะดูหน้าเราแววตาเราก็จะไอ้นี่ไปเลยเนาะแต่ถ้าเราคิดว่าโอ้วันนี้ดีเนาะวันนี้โอ้นี่อาจจะตั้ง4คลิปเนี่ย
ใช
เห็นไหมคะมัน่แล้วแต่เราคิดนะ
แล้วแต่เราคิด
แล้วแต่เราคิดค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วก็ติดตามเราในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ